อย่า ออม เงินเกษียณ ถ้าคุณยังไม่ get กราฟนี้ สวัสดีครับ ผมติ๊กคิดให้ Financial Advisor ครับ ใครๆ ก็อยากจะมีชีวิตเกษียณสุขด้วยกันทั้งนั้นละครับ เราอยากมีอิสระจากทุกภาระหนี้ มีเงินใช้เต็มที่ทุกเดือน เที่ยวยุโรปกับเพื่อนทุกปี ทั้งหมดนี้เป็นไปได้ครับ แค่คุณต้องวางแผนการเงินให้เป็น แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นกับนักลงทุนมือใหม่นั่นก็คือ ไม่รู้จะเริ่มตอนไหน ไม่รู้จะเริ่มยังไง แล้วก็ไม่รู้ว่าควรจะออมนานแค่ไหนมันถึงจะเพียงพอ ผมขอเคลียร์ทุกคำถามด้วยกราฟนี้ครับ Timeline Lifestyle Spending เราจะให้แกนตั้งเป็นจำนวนเงิน และแกนนอนเป็นอายุ โดยเราจะแบ่งอายุออกเป็นทั้งหมด สาม ช่วงครับ นั่นก็คือ วัยเรียน วัยทำงาน และก็วัยเกษียณนั่นเอง ผมมีกราฟให้โฟกัส สอง เส้นครับ เริ่มกันที่เส้นสีแดงครับ เป็นรายจ่ายของเรา ตั้งแต่เราเกิดปุ๊บเนี่ย เส้นนี้ก็จะค่อยเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆ ตามตัวเราเลยครับ ส่วนเส้นสีเขียวนะครับ ก็จะเป็นเส้นของรายได้ ช่วงแรกเนี่ยเขาก็ยังเป็นรองเส้นรายจ่ายอยู่นะครับ เพราะว่ามันเป็นช่วงที่เรายังต้องสร้างตัวอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถคันแรก บ้านหลังแรก หรือว่าลูกคนแรก แล้วก็ยังมีค่าใช้จ่ายจีปาถะในชีวิตประจำวันของเราอีกมากมายครับ แต่พอทำงานไปสักพักนะครับ พี่เขาก็จะค่อยๆแซงรายจ่ายของเราขึ้นไปได้เองครับ เพราะเรามีหน้าที่การงานที่เติบโตขึ้น รายได้เราก็มากขึ้นตามตัวครับ เรียกว่าเข้าช่วงที่มีเงินเหลือเก็บ และสุดท้ายรายได้ก็จะค่อยๆลดลงเมื่อถึงวัยเกษียณ โดยส่วนใหญ่นะครับ คนทั่วไปจะเริ่มเก็บออมเงินอย่างจริงจังเนี่ยตั้งแต่อายุ สี่สิบถึงหกสิบ และไปใช้เอาช่วงตอนอายุ หกสิบถึงแปดสิบ เรียกได้ว่าเก็บ ยี่สิบ ใช้ ยี่สิบ นั่นเองครับ คำถามไฮไลท์ แล้วเราต้องตั้งเป้าเก็บเงินเท่าไหร่ถึงจะพอ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับคุณเลยครับ ว่าอยากจะใช้เงินหลังเกษียณเดือนละเท่าไหร่ โดยผมจะลองไกด์ให้ดูนะครับ สมมุตินะครับว่าคุณอยากใช้เงินหลังเกษียณแบบสบายๆ เดือนละ ห้าหมื่น บาท คูณ สิบสอง เข้าไปก็จะได้เท่ากับ หกแสน บาทต่อปี สิบ ปีก็ หก ล้านบาท ยี่สิบ ปีก็ สิบสอง ล้านบาท โดยเราจะต้องบวกเงินเฟ้อที่เฉลี่ยปีละ ห้าเปอร์เซ็นต์ เข้าไปด้วย ทั้งหมดเนี่ยก็จะตกอยู่ที่ราวๆ สิบห้า ล้านบาท หรือถ้าจะเอาให้ชัวร์คูณ สอง เข้าไปเลยครับ ก็จะเท่ากับ ยี่สิบสี่ ล้านบาท โอ้แม่เจ้า มันเป็นเงินก้อนที่ใหญ่มากเลยใช่ไหมครับ หลายคนส่ายหน้าครับ บอกว่า impossible อย่าเพิ่งดูถูกตัวเองครับ ถ้าผมจะบอกตรงนี้ดังๆว่าผมมีเครื่องมือที่ช่วยให้คุณสามารถถึงเป้าหมายเกษียณสุขได้ คุณสนใจไหมครับ ติดตาม episode หน้า เดี๋ยวติ๊ดคิดให้ครับ